มาก็สวัสดีทุกคนนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาฟาร์มอยู่ที่ดันเขา 85 ครับผม ซึ่งหลายๆคนก็แนะนำมานะว่า 85 นี่คือ the best เลยนะ เขาบอกว่าดีที่สุดในเกมแล้วฮะสำหรับการฟาร์มการ auto ดันของตัวเล็กนะว่า กำไรน่าจะดีที่สุดแล้วนะ ผมเองก็ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ 200 รอบเนาะก็ถือว่ามาทดลองให้ดูแล้วกันนะสำหรับดันนี้ว่าเอ้ยมันจะได้ work จริงหรือเปล่านะบวกลบต้นทุนแล้วก็ของที่ได้มาในดันเนี่ยมันโอเคหรือเปล่านะในดันนี้ก็ไม่มีอะไรที่มันแพงๆนะนอกจากเจาะ medium เนาะรู้สึกว่าจะมีเจาะแดงด้วยนะพวกมอเตอร์ไซค์ blue RW อย่างเงี้ยแต่ที่เหลือก็จะเป็นเพชรพวก off ส้มแดงซะส่วนใหญ่นะในดันนี้เนี่ยข้อดีของดันนี้มันจะมีบัตรดันเขาฟ้า105ที่ drop มา แล้วก็สามารถเอาไปลงฝากได้นะ ซึ่งมันค่อนข้างจะ drop ดีพอสมควรนะเห็นหลายๆคนก็บอกผมอยู่นะว่าดันนี้ work ที่สุดละตั้งแต่ฟาร์มมานะ แต่ว่าณตอนที่ผมมาอัดคลิปเนี่ย ไอ้ดันนี้มันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขกิจกรรมตัวอักษรนะ มันก็เลย ไม่ได้เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่ครับผม แต่ก็เป็นดันของตัวรองตัวเล็กๆนะที่จะมาฟาร์มกันและนี่คือรอบที่ผมเคลียร์ไปที่เรียบร้อยฮะ total เคลียร์ อยู่ที่ 202 รอบเนาะสำหรับวันนี้นะเรามาดูของที่ผมได้มาจริงๆเนี่ยข้อเสียของดันนี้เนี่ยก็คือของมันจะเต็มไวนะทุกคนนะของมันเต็มไวแล้วก็เราต้องมาดูบ่อยๆฮะไม่งั้นมันจะของเนี่ยมันจะเต็มกระเป๋าเรา 100% ฮะแล้วมันก็จะหยุด auto ดันนะต้องแวะเข้ามาเคลียร์ของอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับผมนี่คือของทั้งหมดที่ได้มานะมีพวกบัตรดงบัตรดันด้วยฮะของส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็เอาไป ไว้ในฝากเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวผมเรียงของก่อนเนาะ rune ได้มา4อันเนาะการ์ดมอนได้มาอันหนึ่งครอบคลุมก็ประมาณนี้แต่ว่าเศษส้มเนี่ยได้มาเยอะเหมือนกันนะ เศษส้มน่าจะล้นๆแล้วผมเนี่ยมาดูแหวนนะว่าผมได้แหวนมากี่วง200รอบได้แหวนมาน่าจะ8วงพอดีนะแหวนก็ไม่แพงเท่าไหร่อะก็ไฮไลท์มันจะน่าจะอยู่ที่เจ้าพวกนี้นะเพชร off ครับผมแล้วก็เพชรส้มนะเดี๋ยวเรามาดูที่ต้นทุนก่อนนะ ว่า200รอบเนี่ยมันใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่เนาะบัตรดันที่มันจะ craft เนี่ยมันอยู่ที่แต้ม 1,000 นะมันใช้ lorestone เนี่ย2ชิ้นแล้วก็ใช้เจ้าอัสตาสเกลนะหรือว่าไอหัวกะโหลกนั่นแหละ200ชิ้นเนาะก็คือ หินเนี่ย หิน lorestone เนี่ยมันจะช้าอยู่ที่ประมาณ 40M ครับผม40M นะเดี๋ยวเราเอ้าโหผมขาย <laughs> ผมตั้งไว้ไม่กะว่าจะขายนะคือจะตั้งไว้แบบนี้ฮะตั้งราคาล้นๆไว้นะก็มันออกไปแล้วก็ช่างมันนะ งั้นเดี๋ยวเรามาคิดต้นทุนก่อนเนาะแล้วค่อยมาตั้งราคาขายใหม่นะ เดี๋ยวเอาพวกที่เหลือๆออกมาก่อนนะ มาดูที่ราคาวัตถุดิบก่อนเนาะวัวกะโหลกเนี่ยตกชิ้นหนึ่ง18 gem นะก็ถ้าเอา18ไปคูณ200มัน จะใช้ gem ประมาณ 3,600 นะแล้วก็ M เมื่อกี้เนี่ย ค่า lorestone 40M เนาะ 40M เนี่ย มันจะตกเป็น gem ก็เอา 7,200 นี้มาหาร 5 เนาะเอามาหาร 5 จะได้ 1,400 กว่าๆนะสำหรับM ฮะ มันใช้ 40M เนาะแล้วก็มาบวกกับวัตถุดิบนะ ต้นทุนอยู่ที่ 5,040 ครับผม5,040 gem เนี่ย ตอนนี้เนี่ยผม ก็ <laughs> อันนี้มันออกไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวค่อยไล่ไปเนาะ เอาทีละอย่างแล้วกันนะ เดี๋ยวผมเอาเครื่องคิดเลขออกมาครับผม อ่ะ มาเริ่มที่ผ้าคลุมก่อนเนาะ อันนี้ 20อ่ะ ลงเข้าไป อันนี้ 14 ก็เป็น 30 34ฮะ อันนี้ได้มา 90 ก็บวกเข้าไปอ่ะทีละเล็กทีละน้อยนะบวกเข้าไป อันนี้ถ้ามันต่ำกว่า 10 gem ผมก็จะไม่ลงนะ แหวน ได้มา 48 เนาะ บวกเข้าไปฮะบวกให้หมดนะ หินม่วง เอ้าทำไมมันถูกจังวะ หินออฟม่วงเม็ดละ3นะตอนนี้เนี่ย โอ้โห ถูกมากเลยนะ ก็บวกเข้าไป 48 นะ ออฟฟ้า นั่น โอ้โห ราคาดีดลงมากเลยครับผม ออฟฟ้าเม็ดละ4เม็ดละ5นะผม ตั้งไป5แล้วกันเนาะ เม็ดละ5ก็เป็น400 gem นะหักภาษีไปละ เอ้าลืมไปว่ามันมีอันนี้ด้วยเว้ยเดี๋ยวเอาม่วงออกมาใหม่ก่อนเนาะ อันนี้ด้วยนะ ลืมฮะ อันนี้24อันก็บวกไปแล้วเนาะ ก็นับใหม่เลยก็ได้นะ เดี๋ยวเอาทีละอย่างครับทีละอย่าง ชักจะงงๆละ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเอาส้มก่อนฮะ ส้มเม็ดละ5เหรอวะ จริงเหรอวะ ส้มเม็ดละ5ครับผม400บวกไป400เนาะ น่าจะเหลืออยู่นะ นี่ก็บวกไปที่168คราวนี้ก็จะเหลือม่วงตัวนี้เนาะ ม่วงเม็ดละ3นะอันนี้92ต่อไปก็เพชรฟ้า อันนี้ที่เหลือนะ ที่เหลือก็บวกเข้าไป อ่ะ คราวนี้ก็เพชรแดงละ แดงเหลือเม็ดละ6โอ้ ถูกมากนะ บวกไปอีก500บวกไปอีก12แล้วก็บัตรดันครับผม บัตรดันอยู่ที่24นะ ได้มา800นะ ได้มา38อันก็836หมด ไม่มีแล้วใช่ไหม <laughs> ตอนแรกผมว่าจะลง300รอบนะ ดูจากสภาพแล้ว โอ้โห นี่ของหมดแล้วนะ ทุกคนนะที่เหลือนี่ไม่เกี่ยวละ เดี๋ยวเอาที่พวกที่ขายได้ก่อนนั้นนี้เนาะ อันนี้ได้มา92นะ รับมาก่อนนะ บวก92อันนี้ได้มา400บวก400อันนี้ได้มา208นะ แล้วก็อันนี้ ได้มา280 หมดเรียบร้อยครับผม พอมานั่งไล่ดูแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรลงขายเลยนะนอกจากพวกอันนี้มันก็กองหนึ่งมันก็ไม่แพงเนาะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ <laughs> เดี๋ยวลบกับต้นทุน 5,040 เท่ากับ ขาดทุนไป 1,400 ครับผม200 รอบนะ ไหนว่าใครบอกว่าดีวะดันนี้นะ <laughs> ดันนี้ใครบอกว่าดีวะ มันดีอยู่นะแต่ว่า น่าจะมาผิดจังหวะเพราะว่าหินราคาลงครับผมตอนแรกส้มกับพวกหินออฟเนี่ยมันราคาดีดขึ้นนะเดี๋ยวตอนนี้มันดีดลงละเพราะว่าคนไม่รู้จะไปฟาร์มไหนตัวเด็กมันฟาร์มได้แค่ดันพวกนี้ไงฮะมันก็เลยของก็เลยออกมาเยอะผมว่าคลิปหน้านะผมไปลุยดันใหญ่ๆดีกว่านะน่าจะ work กว่านะ <laughs> โอเคนะใครบอกว่าดีดันนี้ก็มาลองให้ดูแล้วนะ200 รอบนะ ขาดทุนน่าจะติดลบไปเลยครับผมก็คือต้นทุนน่ะมันอยู่ที่ 5,000 เนาะแต่ว่าของทั้งหมดที่ได้มา 3,200 3,624 นะก็คือผมก็ขาดทุนไป 1,400 gem ครับผมยังไม่ได้ทุนค่าบัตรดันคืนเลยด้วยซ้ำนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลองที่ดันใหญ่ๆละ ดันพวกนี้ <laughs> เจ็บตัวมา2ดันแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ช่วย support ให้หน่อยละกันเนาะ1ไลค์1 sub เนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ